อ่ะนะครับทีนี้มาดูมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับยิ่งเมื่อวานนี้เนี่ยฟังคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะผู้ว่าการกรุงเทพมหานครคนเก่งของคน ล้านสามแสนเสียง
ค่ะ
นะเอ่อซึ่งวันนี้หลายคนบอก
ค่ะ
เหมือนเราไม่มีผู้ว่า นะ
ไม่พี่กองแล้วประเด็นที่ออกมานั่งแถลงเมื่อวานน่ะรู้หมดเลยนะปัญหาคืออะไรที่มาเป็นยังไงแต่กทมแก้ไม่ได้สุดท้ายทำไงพี่น้ำต้องปกป้องตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะ
เอ่อ เอ่อ อ่า โอเค
เข้าใจอ๋ออ๋ออ๋อ
รับทราบ อ๋ออ๋อนะ
อ๋อ
คือคุณชัชชาติเนี่ยนะอธิบายอย่างที่พิมพ์บอกว่าเมื่อวานนี้เข้ามาแถลง
อืม
นะบอกว่าสาเหตุที่กทมเนี่ยยังไม่ได้ประกาศ ให้พื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็น
ภัยพิเขตภัยพิบัติ
พื้นที่ประกาศประสบภัยพิบัติเนี่ยเพราะว่าอะไรมันยังไม่เข้าเกณฑ์เกณฑ์ของเขาคือว่าต้อง
อ่า แดงติดต่อกันสามวัน
พื้นที่สีแดงติดต่อกันห้าเขตด้วยนะเรามีห้าสิบเขตอย่างนั้นต้องมีห้าเขตแล้วห้าเขตเนี้ยต้องสามวันต่อเนื่อง
อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบนี้แกก็เลยประมาณว่าทำอะไรไม่ได้แล้วแกก็บอกว่าอ๋อแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ทำอะไรนะเรามีนักสืบสิ่งแวดล้อม
จ้ะ
ไปสืบที่ไหนอ่ะ คือไม่ต้องสืบแล้วไอ้นักไอ้ควันดำควันพิษเนี่ยเพราะว่าอะไรเขามีแอปประชาชนเขามีแอปถูกไหม Air for Thai บี
ค่ะ
เค เค สารพัดสารเพเปิดมือถือ มีคนแซวบอกว่าแล้วไอ้นักสืบมันทำงานยังไงสงสัยจะต้องตั้งคณะกรรมการสืบหานักสืบ ของกทมมาอีก
เดี๋ยวไปจ้างโคนันเดี๋ยวมีเงินก่อนจะไปจ้างโคนันมาสืบ
เออจ้างคนนั้นมาสืบอีกแล้วก็บอกทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ
อ๋อ
คือสรุปแล้วเนี่ยอ้างกฎหมายที่มีอยู่
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับยอมจำนน
ค่ะ
ผิดกับตอนที่ออกทีวีตอนหาเสียง
ค่ะ
นะ ผิดกับตอนที่ออกทีวีตอนหาเสียง
ค่ะ
ผมจำได้ไม่ไม่แน่ใจว่าไปออก The Standard หรือไงนะคุณชัชชาติเนี่ยพยายามจะอธิบาย ว่าปัญหาในกทมเนี่ยนะมันมีเจ้าภาพเยอะก็จริงแต่คนเป็นผู้ว่ากทมต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแม้ว่าไม่ไม่ใช่อำนาจโดยตรงของผู้ว่ากทมแต่เราต้องไปคุยกับหน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นเช่นการไฟฟ้าเช่นโน้นนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ทำไม่ได้ก็ออกไปมีประโยคนี้
ใช่
ทำไม่ได้ก็ออกไป่
ใช
นะเรื่องนี้เหมือนกันวันนี้มาบอกว่าอ๋อมันประกาศไปได้เพราะว่าระเบียบมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม
แต่ว่าวันนี้มีนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมท่านหนึ่งเนี่ยนะครับอาจารย์ ดรสนธิคชวัฒน์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิสิ่งแวดล้อม และสุขภาพชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทย
อืม
ท่านมองต่างออกไป
อืม
นะอาจารย์เนี่ยบอกว่า ผู้ว่ากทมเนี่ยนะครับควรใช้กฎหมายประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมได้แล้ว
ค่ะ
นะ อาจารย์สนธิเนี่ยบอกว่าสนธิคชวัฒน์เนี่ยนะครับนักสิ่งแวดล้อมบอกว่าฝุ่น
ค่ะ
PM สองจุดห้า สูงมากกทมควรใช้กฎหมายประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญได้แล้วเพื่อควบคุมแหล่งกำเนิดฝุ่น ขณะนี้ในกทมมีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงเกิน สูงอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยโดยมีค่าเกินมาตรฐานครบทุกเขตอยู่ในเกณฑ์สีส้มและสีแดงหลายพื้นที่และมีแนวโน้มที่จะสูงเกินค่ามาตรฐานไปอีกหลายวัน อาจก่อให้เกิดอันตรายมากต่อสุขภาพอนามัยประชาชนในพื้นที่กทม มาตรา ยี่สิบแปดทับหนึ่ง วรรคสอง ตามพรบการสาธารณสุขปี หกสิบ กำหนดให้ท้องถิ่นสามารถประกาศพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญ
อืมอืม
พื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญหมายความว่ายังไงหมายความว่า พื้นที่ที่ปรากฏเหตุรำคาญเกิดขึ้นและส่งผลกระทบต่อประชาชน ชุมชนจนก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนจำนวนมากและครอบคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง ต้องมีลักษณะเป็นพื้นที่ที่มีสถานประกอบกิจการใดๆหรือการกระทำใดๆเป็นแหล่งกำเนิดของเหตุรำคาญนั้นมากกว่าหนึ่งแหล่งขึ้นไป สาม เมื่อกทม นะประกาศให้พื้นที่บริเวณใดเป็นพื้นที่ควบคุมเหตุรำคาญแล้วจะสามารถกำหนดแหล่งกำเนิดมลพิษที่ก่อให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และมีอำนาจในการกำหนดมาตรการสามารถเข้าไปควบคุมและจัดการฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ ทุกแหล่งกำเนิดตามที่ประกาศและใครฝ่าฝืนนะกทมหรือท้องถิ่นมีอำนาจในการสั่งจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน หรือทั้งจำทั้งปรับและก็สามารถประกาศยกเลิกพื้นที่ดังกล่าวได้เมื่อแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
และอาจารย์ยังบอกว่า มาตรการนี้ ผู้ว่ากทมคนก่อนได้เคยดำเนินการมาแล้วเมื่อปีหกสองแปลว่าอะไร
อืมอืม อืม
มันมีกฎหมายบางฉบับ
ค่ะ
ให้ทำได้
ค่ะ
นะคือถ้าพยายามถ้า จะหาทางทำเนี่ยมันมีช่องทำได้คือไม่ตรงนี้ก็ไม่เอา
อืม ใช่
<coughs> ไอ้พรบสิ่งแวดล้อมนี้ก็เอาไอ้ในกฎหมายเรื่องลำเขตรำคาญอะไรเนี่ยของกระทรวงสาธารณสุข
อืมอืม อืม
ถ้าจะทำก็ทำได้
อืม
นะดีกว่านั่งรอเมื่อวานบอกเดี๋ยวอีกไม่นานสถานการณ์จะดีขึ้นคือก็อาศัยดินฟ้าอากาศ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็หน้าฝนแล้วโอ้โหคุณพิมพ์คุณจะไปซีเรียสอะไร
เดี๋ยวก็มีเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเออล่องล่องความกดอากาศต่ำจากจีนพัดมามันก็มีลมมาอ่ามันก็เบาบางแล้ว
อ่ามาเห็นไหมล่ะ เนี่ย คือแกไปยึดถือแบบคติหนังจีนไงชนะโดยไม่ต้องรบอ่ะปัญหาหมดโดยที่ไม่ต้องทำอะไร
ก็แปลว่าคนจะเป็นโรคปอดกันหมดโดยที่ไม่ต้องทำอะไร
เออเพราะฉะนั้นเราก็ควรควรมีผู้ว่าโดยที่ไม่ต้องเลือกก็ได้มั้งคนอยู่ในกทมโดยที่ไม่ต้องมีผู้ว่าก็ได้มั้ง ถ้าหลักการแบบนี้นะ
คือประเด็นที่คุณชัชชาติพูดมาทั้งหมดเนี่ยถามว่าคนไม่รู้เหรอรู้เรารู้มาตั้งแต่ไอ้ที่ พี เอ็ม สองจุดห้า มันมาแรกๆถูกไหมพี่ก้อง
เออเออ
แต่ที่คนเขาออกมาเล่นงานคุณชัชชาติเยอะเพราะว่าไอ้ตอนหาเสียงนะคุณชัชชาติโม้ไว้เยอะ
เก่งอ่ะ
นอกจากโม้ไว้เยอะแล้วแขวะผู้ว่าคนก่อนเยอะมากด้วย
อืมอืม
พี่ก้องขอพาไปดูอันนึงเถอะคุณชัชชาติโพสต์ไว้เมื่อสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
อ่า
เอ้ยโนสองพันเอ่อสองพันยี่สิบสองค่ะพี่ก้อง
หกสิบสอง อ๋อประมาณยี่สิบสอง
อ่าปีสองพันยี่สิบสองค่ะอันนี้ไม่ต้องว่านะเพราะว่าคุณชัชชาติเขาโพสต์ไว้แบบนี้นะฉันขี้เกียจไปบวกห้าสี่สามนะ <laughs> เดี๋ยวพี่ก้องบวกให้หน่อย ตอนนั้นคือ Squid Game ภาคแรกเนี่ยเข้ามาแล้ว
อ่า
อันนี้คือแซะผู้ว่าคนเก่า
อ่า
เกมที่คนกรุงเทพต้องเล่นทุกวันเกม พี เอ็ม สองจุ จุดห้าห้าห้า
อืม
คือมันตลกเหรอเรื่องสุขภาพประชาชนน่ะ
อืม
ไม่ตลกถูกไหมคะพี่แต่ตอนนั้นคือแซะผู้ว่าอัศวิน
อืม
แก้ไม่ได้ทำไม่ได้และประชาชนต้องเผชิญทุกวัน
อืม
แล้วตอนหาเสียงบอกยังไงแก้ได้เราทำได้เราศึกษามาแล้ว แต่พอปัจจุบันแก้ไม่ได้
อืม
รู้ใช่ไหมว่าแก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ปุ๊บโอเคคนน่ะเข้าใจว่ามันเป็นสเกลใหญ่กว่าท้องถิ่นอย่างกรุงเทพ
ฮะ
จะทำได้หน่วยงานเดียว มันต้องอาศัยความร่วมมือระดับรัฐบาล และรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย มันใหญ่เกินกว่าที่ผู้ว่ากทมเนี่ยจะรับผิดชอบไหว แต่ไอตอนหาเสียงปากดีเหลือเกิน
เออแล้วปัญหาคือว่า
อืม
เอาละมันมีหลายหน่วยงานที่จะต้องทำจริงปัญหาคือณขณะนี้กทมทำสุดมือตัวเองหรือยัง
อืม อืม
ทำสุดมือภายใต้อำนาจและ ความพยายามให้เห็นอะ
ค่ะ
คือไอ้ไอ้สิ่งที่พูดมานักสืบสิ่งแวดล้อมอันนี้มันเรื่องเด็กๆเอาเด็กมาอบรมนักสืบสิ่งแวดล้อมที่ไหนมีแหล่งกำเนิดคืออย่างนั้นไม่ต้องมีสำนักงานเขต
อืม อืม
ไม่ต้องมีข้าราชการกทมถ้าไม่รู้ว่าที่ไหนเป็นเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษ
ค่ะ
เพราะกทมมีสำนักสิ่งแวดล้อมถูกไหมล่ะ
ใช่ ใช
เออ่ คือไอ้ไอ้อย่างนั้นนะโอเคสร้างจิตสำนึกให้เด็กเยาวชนก็ทำไปแต่ไม่ใช่มาเอามาเป็นตัวหลักในการที่จะแก้ปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะ พูดง่ายๆนะคุณชัชชาติ คุณรู้นี่ใช่ไหมว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากการเผารอบข้างคุณจะขอความร่วมมือเขาได้ยังไงพี่น้องเกษตรกร
อืม
เพราะว่าเขาขอความร่วมมืออย่างที่เชียงใหม่อย่างเงี้ย เขาขอให้งดเผาจนโน่นนะคะจนถึงเดือนพฤษภาคมอ่ะ แต่ก็จะมีว่าโอเคคนก็จะไปช่วยอ่ะคุณชัชชาติบอกก็มีตรงนี้
อ่า
หรือสองเรื่องควันดำจากการใช้รถใช้ถนน คุณชัชชาติลองมา วิ่งแถวนี้ก็ได้ ตรงหน้าบ้านเราเนี่ยถนนวิภาวดีหกสิบหกอะค่ะ
วิภาวดีอ่า
พี่ก้องคะคุณผู้ชมคะ รถ เก่า รถ
อืม
เมล์
อืม
อย่าให้บอกสายเลย ควันนี่ดำเมี่ยมเลยนะพี่ แล้วก็รถกระบะนะคะ คือเข้าใจแหละว่ามันต้องใช้งานเป็นต้นทุนถ้าจะเปลี่ยนใหม่
อ่า
แต่มันควันดำขนาดที่ว่า เรานั่งในรถยนต์มาแล้วอ่ะพี่ เรายังต้องแบบปิดกระจก
อ่า
คือมันแบบกลัวว่ามันมันจะเข้าแต่มันก็คงเข้ามานั่นแหละ
อ่า
คุณตรวจควันดำเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหน
อ่า แล้ว
คุณตรวจทุกวันไหมอ่ะ
อย่างรถเมล์ที่ต้องพิมพ์ว่าเนี่ย
อืม
คุณชัชชาติไม่รู้ว่านี่คือแหล่งกำเนิดมลพิษด้วยเนี่ยใช่ไหม
อืม อืมค่ะ
ทำยังไงอ่ะแต่บอกไม่ใช่อำนาจกทมเอาเนี่ยตามประกาศที่เมื่อกี้อาจารย์สนธิโคจวัฒน์บอกเลยมันมีอำนาจอยู่
อืม ค่ะค่ะ ถูก
คือเหลี่ยมมุมของกฎหมายมันมีนะ
ถ้าคุณจะหาและทำ
นะเออถ้าคุณจะหาเอามาทำแล้วก็เออไม่อยากให้ประชาชนเดือดร้อนทำถ้าทำจนสุดมือแล้วมันได้แค่นี้
อืม อืม
คนเขาก็ไม่ว่าอะไร
อืม
นะแหมนึกถึงผมจำได้เลยนะในเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวสิบสามหรืออะไรอ่าของโน้ตอุดมเนี่ยนะ
สิบสาม สิบสาม ค่ะ
เขาพูดมีอยู่ประโยคนึงนะเคยเห็นสื่อเอามาโค้ดทำเป็นเพจอยู่บอกว่า
ค่ะ อ๋อ
เลือกชัชชาติได้แค่ทำใจเอ้ยทำงานทำงานทำงาน
ค่ะ
เลือกลุงตู่ได้แค่ทำใจทำใจทำใจวันนี้โน้ตอุดมเนี่ยไปหายใจจมูกของโน้ตอุดมไปหายใจอยู่ตรงไหนล่ะ นะ
พี่โน้ตจะมีเดี่ยวสิบสี่ไหม แล้วจะกล้าพูดถึงนายกที่มีสามีเป็นคนใต้ไหมพี่
อ่า
<laughs> รอดู
วันนี้เงียบหมดเลยนะ
รอดู
อ่า
เนี่ยเหมือนอีกคนหนึ่งพี่เอสุชัชวีค่ะนี่อ๋อนี่ไงนี่อุ้ยขอบคุณมาก
โอ้นี่
เดี๋ยวไหนเราเราลองไปฟังอันนี้หน่อยค่ะ ขอบคุณมาก
กรุงเทพเป็นเมืองน่าเที่ยวอันดับหนึ่งของโลก แต่เป็นเมืองที่น่าอยู่อันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลก เพราะอะไรเหรอ
กลุ่ม
เนี่ย
อ่านะอันนี้ต้องบอกต้องชมเขานะชมว่าหมายถึงทำทำไอ้โฆษณาแบบเนี้ย
และชมทีมงานของเราด้วยขอบพระคุณมากจริงเก่งมาก
อ่า นะ เออไปหามาได้นะ
พี่กองได้ดูชุดนี้ไหม
เพิ่งเพิ่งเห็นเนี่ยเออเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เออเหมือนกันเลยค่ะ อืม
คือคือเขาพยายามจะสื่อให้เห็นว่าเมืองที่มันแบบโอ้โหมีสารพัดปัญหา
ใช่
นะแล้วมันก็มีเรื่องฝุ่นโอ้โหถึงขนาดต้องใส่หน้ากากแบบหน้ากากสงครามอะสงครามเคมีอะ
มันมันเป็นหน้ากากที่เอาไว้กันฝุ่นพิษกันอะไรจริงๆอะค่ะ
อ่า นะนี่ไงนี่เป็นแคมเปญในการหาเสียงของชัชชาติสิทธิพันธ์
นี่ไง อันเนี้ยออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่า
ก็คือน่าจะก่อนการเลือกตั้งไม่นานอะ
ก่อนการก็คือใช้ใช้ประโยชน์ในการหาเสียงเป็นแคมเปญในการหาเสียง
ใช่ใช่ ใช่
นะ
ถามว่าทำดีไหมแม่งโคตรดีอะพี่ขอใช้คำนี้เลยอะแล้วมันโดนใจอะเฮ้ย
อ่า
ว่าที่ผู้ว่าเราเห็นปัญหาว่าเฮ้ยเขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาต้องจัดการได้แน่เลยเฮ้ยทีมเขาพร้อมเฮ้ยเขาบอกเราว่าเขาทำได้แน่นอนก็ศึกษามาสองปีแล้วพี่จะไม่เลือกเหรอแบบเนี้ย
อืม อ่านี่คือ นี่คือการตลาดการเมืองคุณผู้ชม
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องเป็นบทเรียนของ
ค่ะ
ของคน
ค่ะ
ไทยเลยนะว่า
อืม
อย่าไปหลงการตลาดนะ เพราะว่าผมเนี่ยเคยโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเอาไว้ก่อนการเลือกตั้งผู้ว่าโดยว่า
อืม อืม
ช่วยหา ผลงานเด่นๆของคุณชัชชาติมาโชว์เสียทีเถอะมาโชว์ทีเถอะหมายถึงว่าคุณชัชชาติเนี่ยก่อนมาเป็นผู้ว่าเคยเป็นรัฐมนตรี
อืม ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยคมนาคมแล้วก็ขยับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการคมนาคม
ค่ะ
ผลงานที่แบบนึกปั๊บปึ๊กนี่ต้องนึกถึงหน้าชัชชาติเลย
อืมอืม
อะไร
อืม
ก็ไม่เห็นนะ มาเป็นผู้ว่ากทมอย่างที่พิมพ์บอกโอเคเนี่ยต้องยอมรับว่าทุกทีมเนี่ยเรื่องการแคมเปญเรื่องการสื่อสารทางการเมืองการตลาดเนี่ยสู้คุณชัชชาติไม่ได้
การตลาดเขาดีจริงๆอืม
แต่มันคนละเรื่องกับการทำงานจริงๆนะเพราะคุณชัชชาติเนี่ยใครๆก็เลือกเพราะว่ากระแสมันมา
ค่ะ ใช่
นะไม่เลือกเดี๋ยวจะเฉยและผลของการตัดสินใจด้วย ไอ้กระบวนการแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ นะ
แต่ว่าทุกอย่างเป็นพาสเทลหมดเลยนะคะ
อ่า
อยู่ดีๆก็เข้าใจโลกอยู่ดีๆก็เข้าใจว่าอ๋อ
อ่า โอ้ปัญหามันเยอะแยะจะมาทำอะไรได้ยุคนี้ยุคเดียวละปัญหามันมีมาตั้งนานแล้วไอ้สายไฟพันเนี่ยไม่ใช่ว่าแก้สามวันจบ
อ๋อ พี่ก้องไม่เคยขึ้นเทรนด์ X หรือเทรนด์ Twitter อีกเลย
อ่า
ฝนจะตกน้ำจะท่วมฟ้าจะร้อง พี เอ็ม จะมา ไม่เคยมีใครออกมา call out อีกเลย
อ่าอ่า
เข้าใจโลกเป็นพาสเทลหมดเลย
เข้าใจโลกดี โอ้คุณปัญหามันปัญหามันเชิงโครงสร้างอะนะเออ